สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะมืดๆ นี่ มากินมะม่วงเด้อพ่อแม่พี่น้องกินยำมะม่วง ยำมะม่วงแซ่บแซ่บแล้วก็มานั่งดูเป็ดอยู่ข้างหลังเขาเลี้ยงเป็ดหลายๆเดี๋ยวพา เอากล้องไปส่องเบิ่งเป็ด เป็ดหลายเลยจักมาแต่ไสเขาเลี้ยงหลายเลย มีหลายพันตัว ยำมะม่วงแซ่บๆโอ้ย สุดยอดเลย พูดไปน้ำลายไหลนี่เบิ่งเนี่ย ม่วงต้นข้างหลังนะ ย่างไปย่างมาบ่มีหยังเฮ็ด ลอยเอาม่วงข้างหลังมายำ ต้นม่วงข้างหลังนี่หลายๆ สิหมดนั่นลอยกินคุมื้อ น้ำลายแตกแล้ว เบิ่งหน่อยนะ เบิ่งใกล้ๆใส่น้ำปลาแดก หมักพริกป่น ใส่แป้งนัวหลายๆรับรองแซ่บ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมายืนกินนำกันเด้อ ผู้เข้าส้มใหม่ผู้บ่เข้าส้มกะมา แซ่บอีหลีได้บ่ได้ว่าเล่นๆเบิ่งหน่อยก่อน แค่เบิ่งหน้ามัน เขาบอกว่าจะให้แซ่บต้องใส่แป้งนัวหลายๆสุดยอด หากินยาก เพื่อจะหากินได้มันเป็นของง่ายๆ เพราะม่วงอยู่ใกล้ๆ <laughs> ม่วงหน้านี้บ่อึดบ่อยากเนาะ อยู่ไสก็บ่อึด รับรองว่าเย็นนี่สบาย เบิ่งหน่อยบ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเป็ดเดี๋ยวกินมะม่วงก่อน เป็ดมันอยู่ไกล เห็นบ่อยู่กล้องกล้องบ่เห็น เดี๋ยวค่อยเบิ่ง เป็ดหลายๆบ่ ซื้อมาต้มจักโตนึงก็ป้าโตแซ่บปานหยัง เขาบ่ขายบ่เนาะ นี่ เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องแซ่บอีหลี ไปเบิ่งเป็ดกันดีกว่า เขามาไล่เป็ด มันย่านหมามันขบเป็ดเขามา หมาสิไล่กินเป็ด เป็ดทั้งนั้นเลย ภาพมันอาจจะย้อนแสงน้อยๆ บ่น้อยเลยแหละ ย้อนหลายเลยแหละ ลมก็แฮงๆ เย็นๆ บ่ได้ไปเบิ่งไกลๆ ไปบ่ได้ มันบ่มีไม้กันสั่น ไปย่างไปแล้วมันสั่นเงือบๆ แล้วบ่งาม ไล่กลับแล้วบ่ ลุงไล่กลับแล้วบ่เป็ด อ๋อ เบิ่งแล้วมันแล่นวนๆๆ เบิ่งเป็ดแหน่พ่อแม่พี่น้อง หลายอีหลีนะ จนดำเบิด ที่ดำๆ นี่มีแต่เป็ดอะ ขาวๆ นั่นเป็น อันนี้เป็นห่าน โอ้ เป็ดหลายเลย หลายพันโตเลยเป็ด เมื่อเขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็เอาเป็ดมาปล่อยใส่ ปล่อยให้มันเก็บกินข้าวเหี่ยนะ เพียบเลยเป็ด มีตั้งแต่เป็ด อันนี้ก็เป็ด มีทั้งนกทั้งเป็ดผสมกัน อยู่พุ้นน่ะห่าน นกก็หลายได้ เพราะเห็นมันเป็ดลงเนาะ เห็นเป็ดลงนกก็ลง มีทั้งเป็ดทั้งนก เวลาเดียวกัน คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ฟัง มากินนั่งกินม่วงแล้วก็มาเบิ่งเป็ด ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่